สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะพาไปดูไอเทมแปลกๆที่ได้จากการฟาร์ม map Maple Windfall แล้วก็ดินแดนเกล็ดน้ำแข็งครับ ไอเทมที่ว่านั้นก็คืออันนี้ครับ กระแสลมโกลาหล เคยสงสัยกันไหมครับว่าตัวกระแสลมโกลาหลเนี่ยเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวคลิปนี้เรามีคำตอบให้ครับ แต่ก่อนจะเริ่มคลิปนั้นสำหรับคนที่ยังไม่ได้กดติดตามช่อง จะขอเชิญกดติดตามช่องให้นิดนึงครับ เพื่อช่องจะได้เติบโตยิ่งขึ้น และทุกคนก็จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องด้วยครับ ขอบคุณล่วงหน้าครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มคลิปกันเลยครับ ในขณะที่เราฟาร์มอยู่นั้น ให้สังเกตดูตรงช่องซ้ายมือครับ จะมีตัวกระแสลมโกลาหล drop มาแบบนี้ครับ จะมี drop ทั้ง map ดินแดนเกล็ดน้ำแข็ง map นี้แล้วก็ Maple Windfall ครับ แล้วก็ถ้าเกิดอยู่ในกระเป๋าก็จะอยู่ตรงช่องกลางช่องนี้ครับ อยู่ใต้ตัว Time Quicksand นี่เองครับ และเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวกระแสลมโกลาหลเนี้ยเอาไว้ใช้ทำอะไร มีประโยชน์อะไรหรือเปล่า เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ จุดที่จะเอาไปใช้งานตัวกระแสลมโกลาหลนั้นก็จะอยู่ที่ map นี้เลยครับ map ดินแดนเกล็ดน้ำแข็งนะครับ แล้วก็ไปพิกัดที่ผมคลิกใน map นี้เลยครับ จะมีแท่นแท่นหนึ่งตรงนี้ครับ ซึ่งผมมาลองแลกดูแล้วล่ะครับ อันนี้ก็คือจะมาแลกขั้นต่อไปครับ เดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดกันครับ รายละเอียดก็คือต้องการ Chaos Breath หรือตัวกระแสลมโกลาหลในการแลกครับ ตอนขั้นนี้ก็คือใช้ 1,500 อัน จะได้ Max HP เพิ่ม 120 ครับ เดี๋ยวผมจะไปฟาร์มเพิ่มครับ เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีนึงครับ หลังจากฟาร์มครบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาแลกกันครับ แต่ก่อนแลกนั้นเดี๋ยวผมจะขอเช็คตัว Max HP ปัจจุบันผมก่อนครับ ตอนนี้มีอยู่ 72,916 ครับ ถ้าเกิดเราแลกนั้นเราจะแลกได้ Max HP เพิ่ม 120 แต้มครับ เดี๋ยวมาดูกันครับ ขั้นต่อไปก็จะได้ป้องกัน 1 แล้วก็ Attack 4 ครับ เห็นไหมครับ ได้ Max เลือดเพิ่มอีก 120 แต่ว่าเพื่อความชัวร์เดี๋ยวเราลองวาร์ปกลับเมืองดูครับ เช็คว่าตัว Max HP ที่เพิ่มขึ้นเนี่ย เพิ่มเฉพาะ map Maple Windfall หรือว่า map ดินแดนแกนน้ำแข็งเท่านั้น หรือว่าเพิ่มเป็น status เพิ่มติดตัวไปเลยครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับตัว Max HP ผมไม่ลดนะครับ แสดงว่า status นี้เป็น status ที่เพิ่มติดตัวไปเลยครับ ดังนั้นตัวกระแสลมโกลาหลนี้ก็มีประโยชน์ในการใช้งานจริงๆครับ แล้วก็ขั้นต่อๆไปก็จะมีเพิ่ม status ด้วยอย่างเมื่อสักครู่นี้ ขั้นต่อไปของผมก็คือจะเพิ่มป้องกันกายภาพ 1% แล้วก็เพิ่ม Attack บวก 4 ครับ ยังไงก็ถ้าเกิดว่าเรายังไม่มีที่ฟาร์มนะครับ ไปฟาร์มที่ตัวแบบดินแดนเกล็ดน้ำแข็งกับ Maple Windfall ได้ครับ จะได้เอาตัวกระแสลมโกลาหลไปแลกตัว status ต่างๆ มาเพิ่มเติมให้ตัวละครเราครับ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ คลิปหน้าจะเป็นอะไรเราติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
手伝いできることはありますか？